มาพวกเรามาเดินนำหน้าให้เร็วไว ไวพวกเราไวรีบไปเข้าแถว เดินตามถนนทุกๆคนให้เป็นแนว รีบไปเข้าแถวให้เป็นแนวสวยงาม มาพวกเรามาเดินนำหน้าให้เร็วไว ไวพวกเราไวรีบไปเข้าแถว เดินตามถนนทุกๆคนให้เป็นแนว รีบไปเข้าแถวให้เป็นแนวสวยงาม
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆอยู่กับคุณ Kru NingNong เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ หน่วยที่สิบหนูทำได้ เรื่องมารยาทในการเข้าแถวค่ะเด็กๆ เรามาดูกันว่ามารยาทในการเข้าแถวเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ ในการเข้าแถวไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวซื้ออาหาร เข้าแถวเคารพธงชาติ หรือว่าเข้าแถวตามลำดับไปเข้าห้องน้ำก็ดีนะคะ เด็กๆ เด็กๆทุกคนต้องเข้าแถวนะคะ ถ้าเราไม่เข้าแถวก็จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าเข้าแถวยังไงบ้างนะคะ ที่ที่เด็กๆเคยทำนะคะ การเข้าแถวนะคะ ประโยชน์ของการเข้าแถวนะคะการเคารพธงชาติ เราต้องเข้าแถวไหม ต้องเข้าแถวนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และถ้าเด็กๆอยากดื่มน้ำทำไงคะ เข้าแถวไหมคะลูก เข้าแถวเหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าแถวนะคะ เด็กๆแย่งกันไปดื่มน้ำ น้ำก็จะหกเปิดเลอะเทอะได้นะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆจะ รับประทานอาหาร จะต้องมาตักอาหารกับคุณครู เด็กๆจะต้องเข้าแถวไหมคะ เข้าแถวนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เข้าแถว เด็กๆแย่งกันเพื่อที่จะตักอาหารแล้ว อาหารก็อาจจะหกเปิดเลอะเทอะได้ใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เด็กๆเดินไปไหนก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะไปทัศนศึกษาหรือจะไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เด็กๆเดินเป็นอะไรคะ เป็นแถวใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานนะคะ มาให้มาเล่าให้เด็กๆฟัง เรามาฟังนิทานเรื่องน้องไข่เจียว เดินต่อคิวกันดีกว่าค่ะ เรามาฟังนิทานเรื่องนี้กันเลยนะคะ เรื่องน้องไข่เจียวรู้จักการเข้าคิว น้องไข่เจียวไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับคุณแม่ น้องไข่เจียวเจอคนแจกลูกโป่ง น้องไข่เจียวไปต่อแถวเพื่อที่จะรับลูกโป่งทันใดนั้นเอง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเพื่อที่จะแย่งลูกโป่ง จากน้องไข่เจียวและแซงคิวนั่นเอง คนที่แจกลูกโป่งก็บอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เรามาทีหลังเราจะต้องไปต่อหลังนะ เราห้ามมาแซงคิวอย่างนี้ไม่ได้นะ น้องผู้ชายคนนั้นก็ไปต่อหลังทำให้น้องไข่เจียวได้รับลูกโป่งนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่น้องไข่เจียวได้รับลูกโป่งแล้ว คุณแม่ยืนอยู่ข้างๆเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งอย่างเลย คุณแม่ก็บอกกับน้องไข่เจียวว่า การเข้าแถวมีประโยชน์นะทำให้เกิดความสวยงาม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และช่วยให้สังคม เป็นยังไงคะเด็กๆน่าอยู่ไหมคะสังคมน่าอยู่นั่นเองนะคะฝึกวินัยให้กับตัวเองด้วยการที่เราไปแย่งคิวเขาไปแซงคิวเขาจะไม่ดีนะคะจะทำให้คนข้างหลังเนี่ยได้สิ่งของล่าช้าด้วยนะคะแล้วอาจจะเกิดมีน้ำโหมีโมโหด้วยอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ การต่อแถวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการต่อแถวรับของก็ดีนะคะการต่อแถวซื้ออาหารก็ดีนอกจากนี้ยังมีการต่อแถวเข้าห้องน้ำด้วยในการเข้าห้องน้ำเนี่ยน้องไข่เจียวถึงจะอยู่หน้าแต่คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาปวดมากกว่าเขาอยากจะเข้าห้องน้ำมากกว่าน้องไข่เจียวก็เสียสละนะให้เพื่อนเข้าก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเราอยู่หน้าเราก็เป็นผู้เสียสละได้นะคะ การเข้าแถวดีไหมคะเด็กๆการเข้าแถวดีมากเลยนะคะทำให้เราทำไมคะรู้จักคิวของเราด้วยนะคะทำให้ไม่เกิดความวุ่นวายและทำให้เกิดมีความ มีความนะมีความเป็นระเบียบวินัยนั่นเองค่ะนิทานเรื่องน้องไข่เจียวต่อคิวได้จบลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะเด็กๆสนุกมากใช่ไหมคะคุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนั้นเรามาดูการเรียงเรียงลำดับตามลำดับไหล่ก่อนนะคะเด็กๆเห็นไหมคะคนที่ตัวเล็กเป็นไงคะอยู่ทางด้านหน้านะคะคนที่ตัวสูงขึ้นมาก็ต่อขึ้นมาเรื่อยๆนะคะคนที่สูงกว่าอีกก็ต่อขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคนที่สูงที่สุดก็อยู่หัวแถวอันนี้เขาเรียกว่าการเรียงลำดับนะคะตามลำดับไหล่นั่นเองค่ะเด็กๆดูไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปทำใบงานกันค่ะตอนนี้เราไปทำใบงานกันนะคะ ใบงานของคุณครูในหน่วยที่สิบนะเรื่องการเข้าแถวตามลำดับไหล่นะคะให้เด็กๆระบายสีในวงกลมนะคะลูกในวงกลมที่ภาพที่มีการเข้าแถวเรียงตามลำดับไหล่ภาพไหนคะ ใช่แล้วภาพที่มีลูกศรสีเขียวนั่นเองเห็นไหมคะ เก่งมากค่ะแล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีนะคะในวงกลมในวงกลมที่ ที่มีเด็กต่อแถวตามลำดับไหล่นั่นเองค่ะเก่งมากค่ะปรบมือให้ เด็กๆทำทันไหมคะ ทำทันนะเรามาดูภาพที่ระบายแล้วกับภาพที่ยังไม่ระบายสีกันดูซิเด็กๆทำถูกต้องไหมเราไม่ได้ระบายที่ตัวเด็กนะเราระบายที่วงกลมนะคะเด็กๆถูกต้องไหมคะวงกลมของคุณครูที่คุณครูระบายไว้สีอะไรคะ สีเขียวเก่งมากปรบมือ วันนี้เด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ยอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะแล้วคุณครูจะมาดูในรายกลุ่มผู้ปกครองนะคะวันนี้คุณ Kru Nong ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ซ้ายใครอยู่ไห
รีบมาเร็วพลัน โอดดังแล้วรีบมาเข้าแถวกันจะระเบียบแถวกันรีบมาสิเออ
อย่าลืมเข้าแถวให้ถูกต้องนะคะ
เธออยู่ไหนมาแตะไหล่ฉัน ต่อแถวกันเป็นขบวนรถไฟ หนึ่งสองสามนับเรื่อยเรื่อยไป เป็นขบวนรถไฟครบทุกทุกคน
บ๊ายบาย
ซ้ายขวาซ้าย
ลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ซ้ายขวาซ้ายสองซ้ายขวาซ้าย
บ๊ายบายค่ะ